ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ ค่ะข้างกำแพงวัดพระแก้วนะคะ ข้างกำแพงวัดพระแก้วค่ะ สวยไหมคะ ถึงกำแพงวัดพระแก้วนะคะ คนเยอะมากอะค่ะ คนเยอะมากนะคะ มารอดู
คนรอดู ฝั่งวัด
เนี่ยค่ะ ที่หลังวัดอรุณเนี่ยจะมีที่จุดพลุนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็มาได้เลยนะคะ นี่คือ ตะลุยกรุงนะคะ มากับน้อง สวยมากนะคะกำแพง สองฟากทางคน สองข้างทางคนเยอะมากนะคะ นี่น่าจะเป็นวัดโพนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม วัดอะไร วัดอะไรคะวัดโพ นะคะ ถ้ากลางวันมันจะร้อนนะคะ วันนี้เรามาตะลุยเย็นกลางคืนนะคะ ค่ะ รถก็เยอะนะคะ เที่ยวกำแพง แพง วันนี้เราจะตะลุย ตะลุย ตะลุยนะคะ ตะลุยเมืองนะคะ เราไม่ได้ไป วัดต่างจังหวัดแต่เราตะลุยเมืองค่ะ คุณยาย ลูกๆพามาเที่ยวนะคะ
เขาไม่อยู่วังนี้จ้าเขาอยู่วังนี้จ้า อยู่นะไม่ไปวางพวงมาลา
สองข้างทางสวยไหม คนมาเยอะมากเลยนะคะ คนมาเยอะมาก ต่างชาติก็มาเยอะมากเลยนะคะทุกคน กำแพงวัดพระแก้ว น่าจะพระราชวังนะคะ นี่คือพระราชวังกำแพงพระรา ชวัง บ้านของพ่อหลวง